สาธุ โยมโสภาวัน อาตมาเห็นอยู่อย่างนี้โพดหลวงพ่อทรงโพดเป็นมีอยู่ตักบาตรวันตักบาตร ตักบาตรอยู่หน้าหน้าข้างวัดในวัด โยมไม่ได้มาวันนั้นมันยังมีภาพเดินมาแชร์กันนะ สาธุสาธุ
เชิญนั่งกรวดน้ำที่โซฟาเลยนะครับ
วันนี้คุณโยมสุวิทย์นี่มา ทำบุญเป็นสะพานบุญให้โยมโสภาวัน ทางทางสั้น ได้มาเมื่อวันที่ที่หนึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยม วันที่หนึ่งเดือนเมษายนสองพันห้าร้อย หก สิบหกคุณโยมวันที่หนึ่ง ปีที่ผ่านมาโยมมาตักบาตรที่อยู่ในอยู่ในในวัดนี่แหละ ในวัด ก็ตักบาตรมาก็เลยโยมเป็นคนไปให้โยมว่าเห็นเป็นวันเกิด จากวันเกิดวันนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่คุณโยมได้สิ้น ได้ลาจากครอบครัวจากลูกหลานไปเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะ เอ้ย ยังไม่ถึงวันเกิดอีกวันเดียว คุณโยมโสภาวันก็ได้จากครอบครัวจากคุณพ่อสวิตไปจาก ลูกๆไป ยังไงที่คุณโยมตั้งจิตตั้งใจเป็นภาระอานิสงส์ส่งถึงดวงวิญญาณคุณโยมโสภาวัน ขอได้รับภาระอานิสงส์แม้จะล่วงลับจากครอบครัวไปแต่อานิสงส์ที่ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยมสวิตได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอให้เป็นอาหารทิพย์เป็นอาหารทิพย์ส่งถึงดวงวิญญาณคุณโยมโสภาวันให้ได้รับภาระอานิสงส์ที่ภาระอานิสงส์แล้วจะไปสถิตอยู่ในภูมิที่ดีอยู่ในสวงสวรรค์ โนนส่วนคุณโยมพร้อมด้วยครอบครัวขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
โยวิวา
ชันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเต
ภวะ
วันตรายโย สุขีเทกายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีเลียสเนียจัง
วุ
ทางปัจจายโนจัตตารโอ
ธรรมาวะ
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ